สวัสดีครับลุงโอนะครับอ่าคลิปนี้ก็ ขอมาทดสอบเจ้าบอร์ด ไฮโวลต์ขนาด ห้า กิโลวัตต์ตัวนี้นะครับอ่ามีระบบ ป้องกันนะครับรุ่นนี้ จะมี ซี ที คล้องอยู่ที่ไฟขาออก ที่ออกมาเป็น เอ ซี นะครับ อ่ะจากคลิปก่อนก็ผมเคยพูดไปแล้วว่า เราจะมาทดลองบอร์ดไฮโวลต์ขนาด ห้า กิโลวัตต์กัน โดยที่ไม่ผ่านบอร์ด พี เอฟ ซี นะครับอ่าก็เอาบอร์ด พี เอฟ ซี ออกไปก่อน แล้วก็ผ่านแค่ระบบกิจ กิจกูนะครับอ่าก็คือเจ้าไดโอดบิด สี่ขาหรือว่าขาก็ได้มาขนานกันแบบนี้ ไฟที่ขนานก็คือไฟ ดี ซี ไฮโวลต์ที่มาจากแผงนะครับ แรงดันประมาณ สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อย โวลต์อ่าเข้ามา แล้วก็ไฟบ้านนะครับไฟ เอ ซี ก็เข้ามานี้แล้วมาขนานกัน แต่คลิปนี้เรา จะสมมุติสถานการณ์นะครับว่าเป็นเวลากลางคืน หรือว่ามีเมฆมาบังพระอาทิตย์ หรือว่าฝนตก เราอยากรู้ว่าไฟบ้านอย่างเดียวเขาผ่านบอร์ดไฮโวลต์ห้ากิโลวัตต์ตัวนี้ แล้วสามารถที่จะ เอ่อ run แอร์ได้ไหมนะครับหนูแอร์ตัวเดิมนะครับ เอ่อหนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เอ่อระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ เราอยากรู้ว่า บอร์ดเขาจะพาไหวไหม แรงดันไฟบ้านจะตกไปเท่าไหร่ทำให้บอร์ดหยุดทำงานไหมนะครับหลายคนอยากรู้นะครับคำตอบนี้ ถ้าเกิดเราไม่ใช้บอร์ด พี เอฟ ซี แต่ เอ่อเราใช้โหลดน้อยอ่าอย่างเช่นใช้แค่แอร์ตัวเดียว เก้าพัน บี ที ยู หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เราอยากจะลดต้นทุนไม่อยากจะใช้บอร์ด พี เอฟ ซี นะใช้แค่บอร์ด ไฮโวลต์บอร์ดเดียว แล้วก็ใช้ระบบกิจคู่ที่เราเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ ว่าคือเอา ไดโอดบิดสี่ขาหรือว่าขามาขนานกัน อ่ะเรามาทดสอบกันว่า จะ พารอดหรือเปล่านะครับไฟจะตกจนบอร์ดหยุดทำงานหรือเปล่า เจ้าตัวนี้ก็คือสมาร์ทมิเตอร์นะครับ ผมตั้งอยู่ที่ สิบ แอมป์นะครับ สิบ แอมป์ก็ประมาณ สองพันสองร้อย วัตต์ ถ้าเกิดเกิน สิบ แอมป์เขาจะตัดนะครับ แต่ว่าเจ้าแอร์อินเวอร์เตอร์นี้กินไฟอยู่ประมาณ หก แอมป์นะครับ ก็แค่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ กิน ตอนที่เขา peak แล้วนะครับ ก็คือ หก แอมป์ สูงสุดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดระบบกันแล้วก็เปิดแอร์ทดสอบกันนะครับอ่ะก่อนอื่นก็ เบรกเกอร์เจ้าที่มาจากแผงบนหลังคาผมนะครับ สี่ร้อย โวลต์ ผมก็ปิดไว้นะครับอ่านี่ออกไว้ ก็จะเปิดเฉพาะไฟฝั่งไฟบ้านนะครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นี่ เปิดสวิตช์วิ่งเข้ามาที่ ระบบกิจกู้ นี่ก็จ่ายไฟกระแสตรงมาเข้าบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลบฝั่งนู้นบวกนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูว่าแรงดันเข้ามาเท่าไหร่ไฟบ้านที่ผ่าน เจ้าไดโอดบิดมา นี่ ไฟบ้านผ่านไดโอดบิดมาเป็นไฟกระแสตรงนะครับ ก็สองร้อยยี่สิบสามโวลต์ ดี ซี อ่ะ เมื่อไฟกระแสตรงเข้ามาบอร์ดไฮโวลต์ทางเข้า สองร้อยยี่สิบ กว่าโวลต์ ก็ บอร์ดไฮโวลต์ก็จะแปลงไฟออกเป็นไฟดีไฟ เอ ซี นะครับอ่าออกมาทางนี้เข้ามาที่ตรงนี้ผมขอกดเปิดก่อน ฟ้าบนี่ สมาร์ทมิเตอร์เขาจะวัดให้หมดเลยนะครับแรงดันกระแสวัตต์นี่ แรงดันมาอยู่ที่สองร้อยสามสิบนะครับตอนนี้ที่ บอร์ดไฮโวลต์ก็แปลงเป็นไฟ เอ ซี ออกมาตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้โหลดแอมป์ก็จะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ครับ ออกจาก สมาร์ทมิเตอร์นี่ก็วิ่งเข้า ปลั๊กตัวนี้แล้วก็ จ่ายให้กับนี่สายไฟเส้นนี้วิ่งไปที่ คอยล์ร้อนของแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน พี ยู นี่ตอนนี้ผมยังไม่เปิดแอร์นะครับ โอเค เมื่อระบบเราพร้อมแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปเปิดแอร์นะครับ ส่วนพัดลมตัวนี้ผมก็สมมุติสถานการณ์ว่าเป็นพัดลมที่อยู่ในตู้นะครับถ้าเกิดเราใช้งานจริงเราก็จะ นำบอร์ดไฮโวลต์ตัวนี้ไปใส่ไว้ในตู้นะครับแล้วเราก็จะมีพัดลมตัวหนึ่งคอยเป่าซิงค์เขาอยู่ นี่ผมมาทดสอบด้านนอกตู้แบบนี้ก็เลยเอาพัดลมตัวนี้สมมุติว่าสมมติสถานการณ์เป็นพัดลมในตู้นะครับเดี๋ยวผมจะเป่า ลมผ่านมาทางนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอไป เปิดแอร์ก่อนครับ อ่าตอนนี้ก็เปิดแอร์ได้ประมาณสิบนาทีนะครับอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูคอยล์ร้อนของแอร์นะครับ หนูเดี๋ยวจะซูมเข้าไปนี่ คอยล์ร้อนทำงานนะครับเป่าลม ร้อนออกมาแล้วแอร์อินเวอร์เตอร์จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับสำหรับกระแสอ่ะเราดูได้ที่สมาร์ทมิเตอร์ตัวนี้นะครับนี่กระแสตัวนี้กินอยู่ สามจุดห้า แอมป์นี่ เดี๋ยวเขาจะไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแอร์กำลังทำความเย็น ตามที่เราตั้งเขาไว้เมื่อกี้ครับเมื่อกี้เราตั้งไว้ที่ยี่สิบสามเลยเอาไว้ ให้เย็นไปเลยนะครับให้เขาทำงานแบบ ไม่ไม่ต้องให้เขาหยุดนะครับเราอยากจะทดสอบ ว่าบอร์ด จะ พาแอร์หนึ่งตัวไหวหรือเปล่าตอนนี้ผมก็ได้เปิด พัดลมตัวนี้เพื่อระบายความร้อนสมมุติสถานการณ์ให้เหมือนเขาอยู่ในตู้นะครับเวลาอยู่ในตู้เราก็จะมีพัดลมคอยเป่าซิงค์เขาไว้โดยตลอดอ่ะเรามาดู ไฟกระแสตรงที่วิ่งเข้าบอร์ดนะครับตอนนี้ตกมาอยู่ที่สามร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ก่อนที่เราจะเปิดโหลดอยู่ที่ เอ่อสามร้อยยี่สิบสามโวลต์โดยประมาณนะครับ ตอนนี้แรงดันตกมาแล้วครับเพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีบอร์ด พี เอฟ ซี นะครับแรงดันตกที่สามร้อยแต่ว่า บอร์ดไฮโวลต์ห้ากิโลวัตต์ตัวนี้ก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับอ่าก็คือจ่ายไฟ กระกระแสสลับออกมาเป็น เอ ซี นี่ก็ยังขับโหลดได้อยู่ตอนนี้ เอ่ออยู่ที่หกร้อยกว่าวัตต์แล้วเอ่อกระแสก็อยู่ที่ สามจุดห้า สามจุดหก อ่า นี่ครับเป็น สามจุดหก แล้วก็ แอร์ก็จะ ดึงกระแสไปเรื่อยๆจนกว่าประมาณ หก แอมป์นะครับ จากที่ผมสังเกตมาก็รุ่นนี้ก็กินไฟอยู่ประมาณ หก แอมป์ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ก็เดี๋ยวเรา รอดูว่า บอร์ดจะตัดหรือเปล่า หรือว่าเขาจะทำงานได้ไปเรื่อยๆหรือว่าแรงดัน จะตกไปประมาณไหนครับเรามาดูแรงดันขาออกนะครับแรงดันขาออกของไฟ เอ ซี นะครับดูว่าจะตกไปไหมนะครับนี่ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆอาจจะเห็นไหมครับนี่ครับด้านบนนะครับตัวสีฟ้านี่ แรงดันไฟขาออกของไฟ เอ ซี เห็นไหมครับเหลือสองร้อยหกโวลต์สองร้อยเจ็ดโวลต์ กระแสอยู่ที่ สามจุดหก นี่แรงดันขาออกก็ตกนะครับไม่ใช่ว่าแรงดันขาเข้า ตกอย่างเดียว แรงดันขาเข้าที่เป็นไฟ ดี ซี ก็ตกแรงดันขาออกที่เป็นไฟ เอ ซี ก็ตกนะครับเพราะว่า เราไม่มีบอร์ด พี เอฟ ซี แต่เราแต่คลิปนี้ เราอยากรู้ว่าถ้าเกิดไม่มีบอร์ด พี เอฟ ซี บอร์ด ไฮโวลต์ตัวเดียวจะพาโหลดอย่างเช่นแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน พี ที ยู ได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดได้ขึ้นมาเราก็สามารถใช้บอร์ดตัวเดียว ผสมกับระบบกิจคูแล้วก็ใช้เปิดแอร์ได้ช่วงกลางวันประหยัดไฟเพราะว่าไฟโซล่าเซลล์ เขาก็ดึงไฟโซล่าเซลล์เข้าก่อนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแรงดันจากไฟโซล่าเซลล์เรามากกว่าแรงดันไฟบ้านนะเรามาประมาณสามร้อยแปดสิบโวลต์แรงดันไฟบ้านอยู่ที่ประมาณสามร้อยยี่สิบโวลต์ เขาก็จะดึง ไฟจากโซล่าเซลล์ไปใช้ก่อนนะครับเมื่อแสงแดดหมดแสงแดดอ่อนหรือว่าเป็นเวลากลางคืน ก็เขาก็จะดึงไฟบ้านมาใช้แทนนะครับแต่ถ้าช่วงกลางวันเป็นแสงแดดอ่อนเขาจะดึงไฟบ้านมาช่วยบางส่วนนะครับอ่าก็ไม่ได้ว่าผลักเป็นไฟบ้านซะอย่างเดียวนะครับก็จะดึงไฟบ้านมาช่วย โหลดจากโซลาร์เซลล์จ่ายได้แค่ไหนที่เหลือก็จะดึงไฟบ้านไหมครับสมมุติว่า จ่าย โหลดมีอยู่สิบแอมป์อ่าไฟโซลาร์เซลล์ผลิตได้แปดแอมป์เขาจะดึงไฟบ้านมาช่วยแค่สองแอมป์นะครับนะมันก็ ประหยัดไฟเห็นอยู่แล้วนะครับแค่นี้ ก็ถ้าเกิด เขาสามารถขับแอร์ได้ตลอดโดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนหรือว่าใช้ได้จนถึงเช้าเราก็สามารถใช้ เฉพาะ บอร์ดไฮโวลต์แค่บอร์ดเดียวนะครับสำหรับคนที่ใช้โหลดน้อยๆนะครับอ่าอย่างเช่น เปิดแอร์ตัวเดียว เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู สำหรับแอร์อินเวอร์เตอร์นี้นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่ดีเลยสำหรับคนที่จะทำเองเพื่อประหยัดต้นทุนหรือว่าจะให้ลุงโอประกอบให้ก็ ทัก โทรเข้ามาถามกันได้นะครับ add เบอร์โทรเอาเบอร์โทรนี้ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ถ้าเกิดทำได้ก็ยิ่งดีเลยครับเพื่อ ประหยัดงบสำหรับคนที่ใช้ไฟไม่เยอะเปิดแอร์อย่างเดียวหรือว่าที่บ้านไม่มีแอร์ ใช้หุงข้าวดูทีวีพัดลม ตู้เย็นก็สามารถ ใช้บอร์ดตัวนี้ตัวเดียวได้อ่ะผมก็จะพูดไปเรื่อยๆเพราะว่าเรารอ การ speed ของแอร์อยู่นะครับนี่ขึ้นมาเป็น ห้าจุดสอง แล้วนะครับ ห้าจุดสอง แอมป์ขึ้นมาที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับนี่ ไม่ได้ซูมเข้าไปให้นะเอากล้องไปใกล้ๆกัน อยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์ เรามาดูไฟขาเข้ากัน ไฟขาเข้าเหลือสองร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับตกมานิดเดียวไฟ ดี ซี ไฟขาออก นี่ไฟขาออกก็เหลือสองร้อยสองโวลต์สองร้อยสามโวลต์ เอ ซี นะครับ ไฟก็ออกนี่นะครับตัวบนสุดนี้เนาะนี่ตรงนี้ ไฟก็ออกสองร้อยสามโวลต์ ก็ตกลงไปแต่ว่าก็ยังอยู่ใน range ที่บอร์ดสามารถทำงานได้นะครับ ถ้าเกิดบอร์ดตัดไม่จ่ายไฟออกมาหน้าจอนี้ก็จะขึ้นว่า off ทันทีนะครับ ก็เราเห็นตัวเลขเยอะๆแบบนี้ก็แสดงว่า บอร์ดทำงานอยู่ปกติเราไปดู แอร์ ว่า แอร์ยังทำงานอยู่ปกติดีไหมนี่แอร์ก็ทำงานไปตามปกตินะครับดึงไฟไปใช้เกือบจะเต็ม speed ของเขาแล้วเพราะว่าใกล้จะถึงหกแอมป์แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างอีกทีหนึ่ง นี่ ไฟขาออก ขึ้นมาแล้วครับเกือบจะหกแอมป์แล้วนี่หกแอมป์ตามที่ผมพูดเลยนะครับนี่ นี่เกือบจะล้นหกแอมป์มาแล้วนะครับ ตัวนี้ผมตั้งอยู่ที่สิบแอมป์นะครับนี่ ตั้งอยู่ที่สิบแอมป์ถ้าเกิดไฟเกินสิบแอมป์เขาจะตัดนะครับสามารถตั้งได้นะครับตั้งค่าให้เขาตัดได้ คล้ายๆกับ Chino timer เลยนะครับแต่ตัวเขาถ้าเกิดตัดเขาจะไม่ต่อให้นะครับจนกว่าเราจะกดปุ่ม power อีกทีนึงเขาจะต่อให้เป็นผลดีกับอุปกรณ์ของเรานะครับถ้าเกิดไฟเกิน เขาจะตัดไปเลยนะครับก็อย่าให้ใช้นะครับถ้าเกิดโหลดเกินอยู่แล้วถ้าเกิดก็ต่อให้อีก ก็โหลดยังเกินอีกก็จะตัดต่อตัดต่อทำให้อุปกรณ์หรือว่าบอร์ดของเราไหม้ได้นะครับ ก็เป็นข้อดีอ่ะมาดูไฟขาเข้ามันยังตกไปไม่มากนะครับนี่อยู่ที่สองเก้าสี่ สองเก้าห้า ดี ซี นะครับสองร้อยเก้าสิบห้าตกลงมานิดนึงจากสามร้อย บอร์ดก็ยังทำงานดีอยู่นะครับ ก็มาดู ไฟขาออกที่เป็น เอ ซี นี่ดึงไป หกจุดสาม แอมป์แล้วนะครับอ่าแล้วก็ ไฟขาออกที่เป็น เอ ซี ก็ยังตกไปไม่มากเอาบางครั้งก็หนึ่งเก้าเก้านะครับนี่ก็ตีซะว่าสองร้อยอ่ะอยู่ที่สองร้อยโวลต์นะครับไฟขาออก นี่กินไฟอยู่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์แล้วนะครับตามที่ผมบอกเลยนี่ ตัวสีเหลืองนี่ครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ก็ กินตามสเปคของแอร์อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเขายังไม่ตัดนะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดตั้งไว้ถ้าเกิด รอยเขาตัดคงจะยาวนะครับถ้าเกิดมีการตัดเดี๋ยวผมจะตัดคลิปมาให้ดูนะครับแต่ถ้าเกิด เอ่อไม่มีการตัดผมก็จะเปิดทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอ่าแล้วก็ จะมาสรุปตอนท้ายคลิปนะว่านะครับว่า บอร์ดไฮโวลต์ห้ากิโลวัตต์ตัวนี้สามารถเปิดแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน พี ที ยู ระบบ อินเวอร์เตอร์ ได้ไหมโดยที่ไม่ต้องใช้ บอร์ด พี เอฟ ซี นะครับอ่าเราก็สามารถเอาข้อมูลในคลิปนี้ไป ดี ไอ วาย ใช้กับ อุปกรณ์ของเราไอ้ที่ติ๊ดติ๊ดนี่ก็คือมิเตอร์นะครับพอเราเปิดเอาไว้นานๆเขาจะเตือนเรา นี่ผมต้องกดเปิดแล้วปิดใหม่ นี่แรงดันก็ยังอยู่ที่สองเก้าเก้านะครับอ่าสอง ก็ตกมาไม่เยอะก็บอร์ดก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ ก็กระแสก็มากินอยู่ที่ หกจุดสอง หกจุดสาม น่าจะอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็วัตต์ก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เหมือนเดิมนะ บอร์ดก็ยังทำงานได้ปกติเดี๋ยวผมขอจับ ที่ซิงค์สักนิดนะครับว่าร้อนไหมอ๋อไม่ร้อนมากนะครับเพราะว่าเรามีพัดลมคอยเป่าอยู่แล้วก็เป่าผ่านเจ้าไดโอดนี้ด้วย ก็โอเคนี่ผมพูดมาก็นานแล้วเกือบจะสิบนาทีแล้วนะครับก็ทำงานได้ปกติ เดี๋ยวผมจะเปิดทิ้งไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยว มาสรุปตอนท้ายกันว่า บอร์ดจะหยุดการทำงานหรือเปล่านะครับถ้าเกิดหยุดทำงานเดี๋ยวผมจะ ตัดคลิปมา มาตอนที่เขาหยุดการทำงานนะครับจะมาถ่ายดูว่าเขาหยุดแล้วแล้วก็ดูที่ว่ากระแสกินอยู่เท่าไหร่ตอนเขาหยุดนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเปิด แอร์ทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงก่อนนะครับนี่ตอนนี้แอร์ก็ ทำงานอยู่นะครับ โอเคเรามาทดสอบบอร์ดไฮโวลต์กันถ้าเกิดเขาสามารถทำงานได้ปกติ ก็ ดีเลยครับสามารถลดต้นทุนให้สำหรับคนที่ใช้ไฟไม่เยอะนะครับ ถ้าไฟไฟเยอะก็บอร์ดก็อาจจะตัดได้ สำหรับคลิปนี้เราทดลองกับแอร์หนึ่งตัวก่อนนะครับแล้วก็คลิปต่อไป เราจะมาทดลองกันว่าถ้าเกิดเราเพิ่มโหลดไปเรื่อยๆจนบอร์ดตัด เราอยากรู้ว่าบอร์ดห้ากิโลวัตต์เนี้ยเขาสามารถรับโหลดได้กี่กิโลวัตต์นะครับเราก็จะได้มีข้อมูลในการไป ดี ไอ วาย หรือในไปดัดแปลงต่อที่หน้างานของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า บอร์ดจะทำงานได้หนึ่ง หนึ่งถึงสองชั่วโมงหรือไม่นะครับ ครับเดี๋ยวค่อยมา ถ่ายคลิปต่อครับ ตอนนี้ก็ครบสองชั่วโมงเลยครับประมาณสองชั่วโมงเปิดตอนประมาณสี่โมงครึ่งตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งแล้วนะครับอ่ะท้องฟ้าเริ่มที่ จะมืดแล้วครับแอร์ก็ยัง ทำงานอยู่ปกตินะครับอ่านี่สังเกตที่กระดาษ ปลิวอยู่เหมือนเดิม ก็เรามาดูกันว่าแรงดันขาเข้าก็ยังตกอยู่ที่ประมาณสามร้อยโวลต์นะครับ ครั้งก่อนตกไปถึงสองร้อยเก้าสิบ ก็เพราะว่าเป็นสามร้อยโวลต์ก็เพราะว่า แอร์ดึงกระแสลดลงนะครับนี่พอแอร์เขาได้ระดับ ตามที่เราตั้งอุณหภูมิไว้เขาก็จะกินกระแสน้อยลงนะครับนี่อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ตอนนี้ ก็ บอร์ดก็ยังทำงานอยู่ปกตินะครับอ่าก็เปิดพัดลมนี้ช่วยไว้ ก็จากการทำคลิปนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลได้ว่า เราสามารถใช้บอร์ด ไฮโวลต์ห้ากิโลวัตต์ตัวนี้เปิดแอร์ อินเวอร์เตอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับอ่าเปิดได้โดยที่ ไม่ต้องใช้บอร์ด พี เอฟ ซี นะครับอ่าใช้การผสมไฟด้วยวงจรกิจกู้ โดยใช้ไฟจากโซล่าเซลล์ช่วงกลางวันนี้ก็ทำงานได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีไฟจากแสงแดดมาช่วย แต่การทดลองครั้งนี้คือเราไม่ได้เปิดไฟจากโซล่าเซลล์มาช่วยเลยนะครับ เราใช้แต่ไฟบ้านอย่างเดียว เราจะทดสอบดูว่าช่วงกลางคืนเราสามารถเปิดแอร์ผ่านบอร์ดนี้ได้ไหมครับถ้าเกิดมันทำได้ เราก็สามารถต่อไฟผ่านบอร์ดนี้ไปได้เลยนะครับ ใช้ทั้งตอนกลางคืน แล้วก็ตอนกลางวันพอกลางวันมันจะช่วยประหยัดไฟอยู่แล้วพอมีไฟจากโซล่าเซลล์เข้ามาแบ่งเบาภาระหรือไม่ก็ใช้ไฟจากโซล่าเซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถ้าใครที่อยากจะพักบอร์ดตัวนี้ช่วงกลางคืนนะครับ เราก็ใส่ชุด เอ ที เอส เข้าไปเหมือนที่ผมทำตู้จากคลิปก่อนไหมครับ ใส่ชุด เอ ที เอส เข้าไปในตู้ ก็มีบอร์ดตัวนี้ ก็ถ้าเกิดเราก็ตั้งเวลาพอช่วงหัวค่ำกลางคืนเราก็ให้ เอ ที เอส ทำงาน ให้ปิดบอร์ดตัวนี้ซะ แล้วก็ใช้ไฟบ้านปกติเพื่อที่จะเปิดแอร์ พอช่วงตอนเช้าเราก็สลับมาเป็นไฟโซลาร์เซลล์ผสมกับไฟบ้านก็เพื่อประหยัดไฟกลางคืนก็ได้พักบอร์ดตัวนี้นั่นคือข้อดีนะครับ แต่ถ้าจากการทดลองใครอยากจะเปิดช่วงกลางวันก็ใช้บอร์ดตัวนี้ช่วงกลางคืนก็ใช้บอร์ดตัวนี้ก็น่าจะทำได้นะครับ เพราะว่าผมเปิดมาประมาณสองชั่วโมงแล้วบอร์ดก็ทำงานปกติอ่ะโอเค จากการทดลองครั้งนี้ก็ได้รู้ว่าบอร์ดสามารถทำงานได้โดยไม่มีบอร์ด พี เอฟ ซี นะครับใช้ไฟบ้านอย่างเดียวเลย แล้วก็ผสมกับไฟโซลาร์เซลล์ถ้าเกิดเป็นช่วงกลางวัน ก็โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์แล้วสนใจเกี่ยวกับบอร์ดไฮโวลต์ ห้า กิโลวัตต์ตัวนี้นะครับ มีระบบป้องกันก็คือ ซี ที คล้องอยู่ที่จุดไฟขาออกที่เป็น เอ ซี ครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้แปะลิงก์ร้านขายไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอให้กดไลค์กดติดตามช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโอโซล่าเซลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย